ให้เสียงภาษาไทยโดย Hangout Studio ช่วงเวลาของการเรียนจบใกล้มาถึงเต็มที อยู่ ขอบ พีท เนย และตาลได้จัดงานเลี้ยงฉลองครั้งใหญ่ ช่วงก่อนวันที่จะเรียนจบณบ้านของพีท ซึ่งเป็นคนที่มีฐานะมากที่สุดในกลุ่ม
อ้าวอ้าวสาวๆ ไม่คิดจะช่วยกันหยิบน้ำเลยนะ
แหมแล้วใครทั้งหมักหมูทั้งจัดโต๊ะละจ๊ะ
โธ่ไอ้คอฟ มึงนี่ขี้บ่นจริงๆเลยนะ ให้เนยกับตาลเขาได้พักบ้างเหอะ แต่จะว่าไปก็กินแทบไม่เหลือแล้วนะ
แหม ทำเป็นพูดนะพีทฉันกับเนยกินหมดหรือแกกันแน่ที่กิน อย่าไปเชื่อมันนะคอฟ ก่อนแกจะมาถึงน่ะ พีทมาซัดไปสองจานคนเดียวแล้วเนี่ย
ว้าว มาแล้วมาแล้วบาร์บีคิวจานบักเอฟเลย ทีนี้ก็ไม่ต้องแย่งกันแล้วนะ โอ้โหดูสิ มีบักคักเลยเนี่ย
พวกเขา ทานอาหารและพูดคุยหยอกล้อกันไปมาอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนถึงกลางดึกบทสนทนาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปถึงเรื่องของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้านของพีท
เออ นี่ไอ้พีท บ้านร้างท้ายหมู่บ้านที่มีข่าวอะ มึงไปดูมาหรือยังอะ โธ่เอ้ย ใครจะกล้าไปวะ ฆ่ากันตายขนาดนั้นน่ะ
สรุปเขาฆ่ายกครัวจริงๆดิ
ใช่ เคยได้ยินว่าเฮี้ยนมากเลยนะ นี่ขนาดยังไม่ถึงเดือน บ้านใกล้ๆกันติดป้ายขายทิ้ง ไม่ก็ย้ายออกกันไปหลายหลังแล้วอะ
โห น่ากลัวว่ะ
งั้นพวกเราไปดูกันมา บรรยากาศกลางคืนแบบนี้น่าตื่นเต้นดีนะ
จะดีเหรอ แต่มันน่ากลัวอยู่นะ
ก็ไม่ต้องเข้าไปสิ แค่ดูจากบนรถก็ได้ เราไม่ได้ไปล่าท้าผีอะไรสักหน่อยอะ แค่ไปดูให้รู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนก็เท่านั้นเองอะ
พวกเขาตัดสินใจที่จะไปดูบ้านร้างท้ายหมู่บ้านด้วยกัน ซึ่งบรรยากาศระแวกนั้นก็เงียบเป็นอย่างมาก มีทั้งบ้านที่ติดป้ายประกาศขาย และบ้านที่ย้ายออกไปแล้ว ร ของพีทได้มาจอดที่หน้าบ้านหลังนั้น ในเวลาเพียงไม่นาน
ถึงแล้ว อ่ะ ดูซะ มึงจะมาดูอะไรบ้านมืดๆ อย่างอื่นเยอะแยะไม่ดู
ขนลุกเลยอะ มืดก็มืด แถมพวกต้นไม้ยังขึ้นรกไปหมด
นั่นดิ แต่ขอถ่ายรูปไว้หน่อยละกัน หลอนดี
เฮ้ยระวังนะตาลเดี๋ยวจะติดชัตเตอร์ไม่รู้ตัว
ปากเสีย มาพูดอะไรตอนนี้เนี่ย ไม่ถ่ายแล้ว
เป็นไง สมใจมึงหรือยังไอ้คอฟ เห็นเงียบไม่พูดอะไรเลยนะ เออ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  กูว่าพวกเรารีบกลับไปนอนกันดีกว่านะ นี่ก็เริ่มง่วงแล้วอะ
โห กูว่าอาการอย่างเงี้ย เห็นของจริงแล้วป๊อตชัวร์
พูดมากนะไอ้ยู กูไม่ได้กลัวสักหน่อยอะ ก็แค่ไม่ชอบที่มืดๆเฉยๆอะ
อาจารย์
เช้าวันต่อมา พีทต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมาทำความสะอาดบ้าน ก่อนที่แม่ของเขาจะกลับมาในช่วงเย็นวันนี้ ยูเดินเข้ามาหาพีทด้วยอาการงัวเงีย ก่อนที่เนยและตาลจะเดินตามออกมา ซึ่งทั้งสองคนก็อาบน้ำแต่งตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตื่นแต่เช้าเลยนะมึง รับบทพ่อบ้านนะดิ
เออ ใช่ เมื่อคืนกลับมาถึงก็นอนกันเลยอะ ดีนะที่นายกับตาลช่วยเก็บบางส่วนไปแล้วอะ
สำนึกบุญคุณซะด้วยล่ะพีท
ครับครับ เป็นพระเดชพระคุณที่สุดเลยครับ ก็เลยซื้อข้าวต้มมาไว้ให้แล้วนี่ไง อันนี้ของตาลด้วยนะ
แล้วของกูกับไอ้คอบอ่ะ
เออ อยู่บนเคาน์เตอร์นั่นไง ไปอุ่นเอาเองดิ
อ้าวยู แล้วคอฟล่ะ ยังไม่ตื่นเหรอ
เอ้า ไม่ใช่ว่าตื่นแล้วเหรอ ตอนออกมาจากห้องก็ไม่เห็นแล้วนะ เดี๋ยวลองโทรหามันละกัน อืม ว้าโทรไปก็ไม่มีคนรับว่ะ
มันกลับไปแล้วหรือเปล่าอะ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาก็ไม่ยักจะเห็นนะ มันอาจจะกลับไปแล้วก็ได้ มันยิ่งชอบหนีกลับก่อนทุกที พวกมึงก็รู้นี่
งั้นไว้รอก่อนละกัน เพราะยังไงเย็นนี้เราก็นัดกันไปบ้านแม่ตาลนี่นา คอฟก็ต้องกลับมาอยู่แล้วล่ะ
เวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงช่วงเย็น ทุกคนก็ยังติดต่อคอฟไม่ได้ ทำให้พวกเขา เริ่มเกิดความกังวล เพราะเลยเวลานัดมาร่วมสองชั่วโมงแล้ว ผีจึงบอกให้อยู่ลองติดต่อหาพ่อของคอฟ ปรากฏว่าคอฟก็ยังไม่ได้กลับไปที่บ้านเช่นกัน ผีที่นึกบางอย่างขึ้นมาได้ จึงชวนทุกคนย้อนเวลาดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือของเขา จนในที่สุดพวกเขาก็พบว่า คอฟนั้นได้ออกจากบ้านไปในช่วงเวลาตีสามของคืนนั้นเองพวกเขารีบแยกย้ายกันออกไปสอบถามเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ทั้งหมดได้เดินถามเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงบ้านหลังหนึ่ง จึงได้ความว่า ในตอนที่เพื่อนบ้านคนนี้กำลังเดินทางกลับจากการทำงานกะดึก ก็ได้เห็นคนที่มีลักษณะคล้ายกับคอฟเดินหายเข้าไปในบ้านร้างท้ายหมู่บ้านหลังนั้น
ฮัลโหลเนยกลับไปรอพวกเราที่บ้านนะ ตอนนี้รู้แล้วล่ะว่าไอ้คอฟมันอยู่ที่ไหนอะ
ช่วงเวลาโพเพใกล้จะมืดเต็มทีทุกคนยืนอยู่หน้าบ้านร้างที่พวกเขาเพิ่งมากันเมื่อคืน ซึ่งไม่มีใครคิดเลยว่า จะต้องเข้าไปในบ้านหลังนั้น
พีทแกโทรบอกแม่ไว้แล้วใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ๋อ บอกไปแล้วล่ะไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้พวกเราก็ลองเข้าไปดูกันก่อนดีกว่า
เรารอจนกว่าแม่พีชจะกลับมาไม่ได้เหรอ
แล้วถ้าไอ้คอฟมันอยู่ในอันตรายล่ะ พวกเรารอนานขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะ
โอมสาธุสัตว์ไม่ได้ตั้งใจเจตนามารบหลู่อะไรนะแค่มาหาเพื่อนเฉยๆอ่ะ มามากูนำเอง ตามพี่มาเลยไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่คนนี้พาไปเองไงหล่อไหมหล่อไหม
ประตูของบ้านร้างไม่ได้ล็อกทั้งๆที่มันควรจะล็อกไว้เหมือนกับทุกครั้งแต่ตอนนี้ประตูนั้นกลับไม่ได้ถูกล็อกอยู่ ราวกับว่ามีใครบางคนปลดมันออก เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้าน ก็เห็นคอฟนอนสลบอยู่กลางบ้านในทันที พีทรีบยื่นกุญแจให้เนยกับตาลเพื่อไปสตาร์ทรถรอเอาไว้แต่เมื่อพวกเธอรีบวิ่งไปที่ประตู มันก็ปิดใส่หน้าของพวกเธอในทันทีก่อนที่เสียงกรีดร้องของใครบางคน จะร้องโหยหวนออกมาจนต้องปิดหู ด้วยความหวาดกลัว ทำให้พวกเขาต่างวิ่งกระเจิงไปกันคนละทาง ยูและผีที่ยังคงประคองคอบไว้ ก็พากันหนีเข้าไปในห้องนั่งเล่นและไปหลบที่หลังโซฟาเก่าๆตัวหนึ่ง
ไอ้คอฟ ไอ้คอฟ ตื่นดิวะไอ้คอฟไม่ตื่นกูต่อยนะเว้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วขอขอโทษ ก็ก็ผมผมขอ
เบาๆสิวะ เป็นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันให้เธอมันยังไม่พออีกอย่างนั้นเหรอ เธอถึงได้ไปมีชู้ ฮะ เธอทรยศทุกอย่างที่ฉันให้ ทรยศความไว้ใจของฉัน
คุณฉันขอร้อง อย่าทำอะไรฉันต่อหน้าลูกเลย
ผู้หญิงอย่างเธอจะมาขอร้องอะไรอีก เธอบอกว่าไปสอนพิเศษให้มัน แต่ที่ไหนได้กลับไปสมสู่กัน นางผู้หญิงไม่รู้จักพอ เฮ้ย
พ่อ พ่ออย่าทำแม่เลยฮะ พ่อ พ่อฮะ
แกรักแม่แกมากเหรอฮะ รักผู้หญิงคนนี้มากใช่ไหม งั้นก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
ทางด้านเนยกับตาลเองก็วิ่งหนีไปหลบที่ห้องครัว ขณะที่กำลังเรียกสติกลับคืนมา ก็ได้ยินเสียงสะอื้นของใครบางคนดังขึ้น พวกเธอทั้งคู่ ค่อยๆชะเง้อมองก่อนจะเห็นว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งดื่มอะไรบางอย่างพร้อมกับร้องไห้ไปด้วย ปากก็เอาแต่พูดว่าขอโทษตลอดเวลา ก่อนที่เขาจะหยิบมีดขึ้นมาและหันไปทางที่เนยกับตาลแอบมองอยู่
ได้เห็นพวกฉันตายพวกแกมีความสุขมากใช่ไหม อยากเห็นมากใช่ไหม งั้นก็ดูซะให้เต็มตาเลย
ต่างคนต่างได้พบเห็นและเจอกับเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง จนไม่อาจจะอยู่ในบ้านผีสิงหลังนี้ได้อีกแล้ว ทุกคนวิ่งออกมาเจอกันตรงประตูหน้าบ้านอีกครั้ง และพยายามที่จะเปิดประตูทุกวิถีทาง ที่เบื้องหลังของพวกเขานั้น ก็คือเหล่าเจ้าของบ้านที่ออกมาต้อนรับพวกเขาได้อย่างน่าขนลุก
โอ้ยไอ้บ้าไอ้เปิดสิวะ ตอนเข้ามาก็เปิดได้ปกตินี่หว่า
ถอยถอยกูถีบเองเฮ้ย โอ้โห แม่งแข็งอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยมึงทำมาจากไวเบนเนี่ยหมอ เฮ้ยเปิดดิเว้ย กูไม่อยากอยู่กับสุกี้น้ำ ไอ้พีท มึงไม่มีผ้าเลยเหรอวะ มึงเอาอะไรออกมาไล่มันดิ
พระกลัวเหรอ ปลอมทั้งพวงเลยมึงเอ้ยกูเคยเอาไปให้เซียนพระดูกูยังเคืองปู่กูไม่หายเลย ปลอมจากรุ่นสู่รุ่น
พีท พีทอยู่ในนั้นหรือเปล่าลูก
แม่แม่ครับพวกเราอยู่ในนี้ แม่แม่ช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับมันเปิดจากข้างนอกได้หรือเปล่าอะ
แม่ของผีได้เปิดประตูให้พวกเขาจากด้านนอกและประตูนั้นก็เปิดออกอย่างง่ายดาย ทุกคนรีบออกมาในทันที มีแต่ขอบที่ยังคงยืนมองไปที่วิญญาณของเจ้าของบ้านหลังนี้ก่อนที่ผีจะดึงให้ขอบออกมา และแล้วความจริงก็เปิดเผยขอบเด็กหนุ่มที่เป็นต้นเรื่องของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อในอดีตเขาได้พบรักกับหญิงสาวต่างวัยที่อายุห่างกันถึงสิบกว่าปี ทั้งคู่คบกันผ่านออนไลน์และความเหงา ก็ทำให้ทั้งคู่ถลำลึกลงไป จนยากที่จะถอนตัว
นี่พี่จะเอายังไงกันแน่ไหนพี่บอกว่ารักผมไง
คอฟพูดอะไรนะเบาๆสิเดี๋ยวแฟนพี่ได้ยินหรอก
พี่บอกกับผมว่าพี่จะเลิกกับมันน่ะเพราะมันชอบทำร้ายพี่ไม่ใช่เหรอทำไมพี่ไม่เลิกสักทีอะ
พี่จะเลิกจริงๆรอพี่หน่อยนะคอฟแต่ตอนนี้คอฟกลับไปก่อนนะเดี๋ยวแฟนพี่มาเห็น
หลังจากที่สามีของฝ่ายหญิงได้รู้ความจริง ก็เกิดบันดาลโทสะ จนนำพาความตายมาสู่ภรรยาและชีวิตน้อยๆที่เขาได้สร้างขึ้นมา ก่อนจะปลิดชีพตัวเองด้วยความรู้สึกผิดและเจ็บปวดแสนสาหัส ทุกคนที่ได้ร่วมเผชิญเหตุการณ์ที่น่าเหลือเชื่อมาด้วยกันก็ได้ตัดสินใจที่จะมาปฏิบัติธรรมร่วมกันที่วัดแห่งหนึ่ง และเรียกสติเรียกขวัญให้กลับคืนมาสู่ตนเอง แต่ถึงอย่างนั้น ขอบก็ยังเฝ้าคิดถึงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเขาคิดว่าตนเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด
อ้าว นี่น้ำ กูเอามาให้
ขอบใจนะ เลิกคิดว่าทุกอย่างเป็นเพราะมึงได้แล้วนะ
นั่นน่ะสิ ถ้าคนเราไม่โกรธจนเป็นบ้า รู้จักควบคุมสติได้ เรื่องมันก็จะไม่ลงเอยแบบนี้หรอก
แต่ถึงอย่างนั้น ก็ให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนสอนมึงนะเว้ย มึงจะรักใครพวกกูก็ไม่ว่าหรอก แต่มึงต้องดูด้วยว่ามันถูกต้องไหม กูรู้ว่าบางทีมันก็ยากที่จะห้ามใจ แต่มึงอย่าลืมสิ ชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียว
ที่ยูพูดมาถูกแล้วนะคอฟ ต่อไปมีสติให้มากนะ ถ้ามีเรื่องอะไร พวกเราเป็นเพื่อนกัน ปรึกษากันได้ทุกเรื่อง อย่าให้มันต้องบานปลายแบบนี้อีก
ขอบคุณทุกคนมากนะ